กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ อยู่กับผม zhevass และก็ zhevass รีวิวอีกแล้ว วันนี้นะครับผมจะมารีวิวนี่เลย ก็มีคนขอมานะครับกับ น้ำมะเขือเทศดอยคำนะครับอืมอันนี้ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ สูตรโซเดียมต่ำเกลือน้อยนั่นเอง อ่าเฉพาะน้ำมะเขือเทศมันก็จะไม่สุดยอดเท่าไหร่นะครับ วันนี้ผมก็เลยมีไอ้นี่ด้วย Passion Fruit นะครับเสาวรสหรือเปล่าเออนั่นแหละ บ้านผมเรียกกระทกลก สุดท้ายก็น้ำฝรั่งนะครับ เดี๋ยวเราจะรีวิวไปทีละกล่อง จากอันที่รสชาติโหดร้ายน้อยที่สุด ไปหารสชาติที่โหดร้ายสุดๆนะครับ โอเค อืม อืม Passion Fruit Juice อ่าดูซิจะเป็นยังไง กระโทกโลกบ้านผมนี่เปรี้ยวมากนะครับ บอกไว้ก่อนเลย ถ้ามาเป็นดดอยคำแล้วจะเป็นยังไง เกือบดำคอยไปซะแล้ว เปรี้ยว เปรี้ยวมากเลย ไม่ใช่เปรี้ยวธรรมดา อ่า สม โอ้ยเปรี้ยวนะครับ แต่เขาว่าคุณประโยชน์มันเยอะนะเนี่ย ไอ้ กระทกโลกเนี่ย น้ำเสาวรสเนี่ย อืม อืมทำอะไรได้ก็เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยไปหาดูกันเอาเองนะครับ ต่อมานะครับ น้ำบักซีดานะครับ น้ำบักฝรั่งขี้สงสัยไม่ใช่คนละรายการ น้ำฝรั่งอืม อืม อืม อันนี้อร่อย ฝรั่งฝรั่งภาษาอังกฤษว่าไงเนี่ย กัว กัวจูสครับไฮ
กูว่าจุย
<laughs>
กูว่าจุย
ไม่ใช่ละ
เอาเหรอ
อืม ใช้ได้ทั้งสองรสชาติ เรามาดูตัวหลักของเรานะครับ Tomato Juice น้ำมะเขือเทศ ยูทูบเบอร์หลายๆคนนะครับ ในยุคยุคหนึ่งก็จะมีเทรนด์ที่ น้ำมะเขือเทศ challenge อะไรอย่างนี้นะครับ เรามาลองกันดีกว่าว่าจะเป็นยังไง ผมเนี่ยไม่เท่าไหร่แต่ยงหยีน่าน่าน่าจะออกอาการ
บ่กินดอก บ่แซ่บ
อ่า อือหือ กินมะเขือเทศสดนี่ยังอร่อยกว่าไหมวะเนี่ย หยีชิมไหม
อืม บ่
ผมก็กินได้นะปกติ อืม ทีสุราขมๆผมยังกินได้เลย แบบนี้ชิวๆอยู่แล้ว อืม ทำอะไรผมไม่ได้นะครับ น้ำมะเขือเทศ
อืม
รีวิวธรรมดามันไม่สะใจนะครับ มันต้องแบบนี้เลย นี่ เห็นแก้ว รู้หรือเปล่าว่าผมจะทำอะไร ใช่ครับ อย่างที่ท่านผู้ชมคิดนั่นแหละ ผมจะมารวมกันแม่งเลยนะครับ ให้จ้วง โอ้โห สีสวย
พอพอ
โอเค เดี๋ยวมันจะเยอะไปนะครับ อันนี้ต่อมาก็กัวจุยส์
กูว่าจุ้ย
ไม่จบเนาะ <laughs> โอ้สีเขียว สีเริ่มอุบาทชาชั่วแล้วนะครับ สุดท้าย โตเมโต้นะครับ อืม
มะเขือเทศ
เกลือเทศ โอ้โห
พันพันไงน้ำพัน
มันไม่พงไม่พัน <laughs> ยีชิมก่อนเลย
อืมไม่เอา
แหม่
น้ำดีท็อก
อืม แด่รูดากที่จะแสบในวันต่อไปนะครับ ผมว่าผมขี้แตกแน่นอนแบบนี้ โอเค เฮ้ยอร่อย เอ้ย ไม่แย่อย่างที่คิดนะครับ อร่อยกว่ากินน้ำมะเขือเทศเพียวๆอยู่ ใช้ได้ใช้ได้ แต่ขี้แตกแน่นอน โอ้โห อือหือ อือหือ รสชาติของน้ำมะเขือเทศมันติดอยู่ปลายลิ้นนะครับเดี๋ยว <laughs> แยง โอเคนะครับ ก็เสร็จไปแล้วกับการรีวิว อืม ไอ้นี่เปรี้ยวจี๊ดเลยนะครับ ไอ้นี่ออกฝรั่ง ส่วนไอ้เนี่ย ผมกินมะเขือเทศสดมันจะรู้สึกดีกว่า <laughs> รสชาติมันสุดยอดมาก แต่ก็ทำอะไรผมไม่ได้นะ ผมพอกินได้อยู่ อืม อ่า สามกล่องนี้นะครับ เขาก็ไม่ได้จ่ายนะครับ แต่ว่ามันมีประโยชน์หมดทั้งสามกล่องนี่แหละ โอเค ก็ขอบคุณท่านผู้ชมด้วยนะครับ ที่รับชมรับฟังมาขอบคุณมาก แล้วเจอกันใหม่กับzhevassรีวิว part หน้านะครับ bye เย้ อ่ะ